หนึ่งสองสามสี่ห้าเสบียงที่จะไปถวายภัตตาหารเพลที่วัดพิโสภารามนะครับนี่ ประจำสู่รถแล้วนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับกำลังลำเลียง ขึ้นสู่รถนะครับที่จะไปวัดพิโสภารามนะครับ เด้อวันนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับตั้งครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ จะได้ไปถวายภัตตาหารเพลที่วัดพิโสภารามนะครับ อันนี้เป็นคันที่สองนะครับนี่ยังไม่ได้ลำเลียงขึ้นมานะครับ <coughs> นะครับนี่ คันนี้ยังว่างเปล่าอยู่นะครับแต่ว่าคันแรกเต็มไปแล้วนะครับนี่ ภัตตาหารนะครับ ภัตตาหารเดินทางไปก่อนนะครับพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ประมาณสองโมงเช้านู่นนะครับถึงจะเดินทางไปนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ลงครัวในช่วงเช้าๆนะครับ ไม่รู้ใครนะครับใส่เสื้อลายๆนี้นะครับนี่ เอาขึ้นมาแต่เช้าถึงมื้อนี้เนาะ อันแต่ตีสามนู่นเนาะ นะครับเตรียมภัตตาหารไปวัดพิโสภารามนะครับ นู่นนะครับ พระอาจารย์พระครูไปท้ายแล้วครับว่าหันครับมันมืดโพด ไปท้ายแล้วบ่เห็นหยังแล้วมืดคัก นู่นนี่นะครับภัตตาหารที่จะไปวัดพิโสภารามนะครับ เตรียมไว้ตั้งแต่นู้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับนี่ หลายอย่างมากประการนะครับ โยมณัฐพงษ์เอี้ยวหมังนะครับโยมจุฑามาศกระจิวผานะครับ พร้อมทีมงานนะครับครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านกบอนะครับนี่ คันหนึ่งจอดอยู่ไกลๆโน้นนะครับไปถ่ายเมื่อตะกี้แล้วไฟมันไม่สว่างนะครับ เห็นพอมัวๆนี่นะครับ โอ้ รถภัตตาหารนะครับที่จะไปถวายภัตตาหารเพลวัดพิโสภารามนะครับ รถภัตตาหารนี้จะเดินทางไปก่อนนะครับคอยติดตามด้วยครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี นะครับประมาณสองโมงเช้านะครับก็จะเดินทางนะครับนี่ <coughs> ไปแล้วมันมองไม่เห็นอะไร คันหนึ่งจอดอยู่นู่นนะครับ ทั้งเตาแก๊สทั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับจะเตรียมไปนะครับอันนี้เป็นคันที่สองนะครับ รถเสบียงนะครับนี่ เด้อ นี่ก็คงใช่เหมือนกันนะครับนี่ มะละกอมะละกามะละเกนะครับนี่ เด้อพระอาจารย์พระครูนะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับแม่ครัว <coughs> เพิ่งจะทำวัดเสร็จนะครับก็เลยเดินมาที่โรงครัวนี่นะครับ โยมเขามาเตรียมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนู่นนะครับ เด้อ เตรียมภัตตาหารไปถวายวัดพิโสภารามนะครับ
ว่านอยู่เบิดมือ
มาท่านเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ครับเมื่อวานนี้ พอดีอัน ฉันเพี้ยนแล้วก็เลยมาถ่ายเพิ่นเมื่อวานนี้ นี่ก็กำลังยกขึ้นใส่รถเหมือนกันนะครับนี่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะครับ ขบวนภัตตาหารที่จะไปถวายวัดพิโสภารามนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าอิ่มไม่อิ่มก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมีวันเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้ไม่อิ่มพรุ่งนี้ก็ค่อยอิ่มก็ได้นะครับโอ้นะ <coughs> เด้อนะครับเช้าๆนะครับหลังจากทำวัดเสร็จก็เดินมาที่โรงครัวนี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คันหนึ่งนะครับจอดอยู่ไกลๆนู่นนะครับไปถ่ายภาพแล้วแต่มันไม่ชัดนะครับ คันหนึ่งจอดอยู่นี้นะครับนี่ เตรียมที่จะเดินทางไปวัดพิโสภารามนะครับ วัดพิโสภารามนี่เป็นสำนักแม่นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี่เป็นสำนักลูกนะครับ พระภิกษุสงฆ์นะครับที่จะเดินทางไปด้วยกันประมาณหกสิบรูปนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชียังไม่แน่ใจนะครับคงประมาณ นะครับสิบกว่าๆนะครับ สิบห้าสิบหก เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยกซอยกันเลยครับ
ฮะ ไหวป่ะครับ
ลองมึงกันดู โอ้พระอาจารย์
อืมโอ้แข็งแรง
คุณ คุณพระช่วยนะครับนี่ ต้องหักบุญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ายกช่วยแล้วนะครับเนี่ย <laughs> บ่แล้วกันอยู่ท้ายเองเลยครับ <coughs> เนี่ยที่ยก
มันสูงมันสูงด้วยเฮ้ย โอ้
โอ้ยมือหนึ่งติดกล้องอยู่นะครับเนี่ย เมื่อเมื่อวานนี่ก็ยกอันปอดหมูเลยได้เมื่อวาน <laughs> ถ่ายไปถ่ายมาเลี้ยวหาไปบ่มีกัน เด้อนะครับนี่ ภัตตาหารที่จะไปถวายวัดพิโสภารามนะครับ หลายอย่างมากประการนะครับนี่ หลานลุงเรืองโภชนานะครับคุณโยมณัฐพงษ์เอี้ยวหมังนะครับ คุณโยมจุฑามาศกจิวผาพร้อม <coughs> ทีมงานนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับนี่ เตรียมภัตตาหารทุกอย่างนะครับมีหลายอย่างมากประการนะครับที่จะขึ้น สู่รถนะครับเป็นกองทัพหน้านะครับ กองทัพต้องเดินได้ท้องนะครับ
ได้ไหมทีนี้ นะได้อย่างนี้
พระอาจารย์พระครูก็สิเดินทางไปก่อนพร้อมกันบ่ครับนี่
ไม่ได้ไป
บ่ได้ไปเด้อโอ้ดู ผู้ใดเนี่ยสิมาเบิ่งอันโรงขยะแหม
อย่างนี้ถ้าว่าเจ้าหน้าที่ผมผม
โอ้ยเสียดายเด้เนาะ ก็ก็มาจ้อกันให้แท้ว่าแต่ เอามาก็มาจ้อกันโลดเนาะมือเนาะ จะว่าได้ยินหลวงตาเว้าเมื่อคืนอยู่โอ้ยเสียดายเด้ผม เฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่น เพิ่นสิมาตรวจวัดเฮาเนาะครับมาเยี่ยมวัดเฮาเนาะเบิ่งงานเนาะ โดยเฉพาะโรงคัดแยกขยะนี้นะครับเนี่ย พ่อกำนันประคองเวชพันธ์นะครับส่งผลงานเข้าประกวดนะครับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อนะครับก็เลย เขต ในเขตนะครับนี่ สามสี่จังหวัดด้วยกันนะครับ พ่อประคองเวชพันธ์นะครับกำนันประคองเวชพันธ์ได้อันดับหนึ่งนะครับ ก็เลยจะมีผู้มาดูแลงานนะครับนี่ หรือเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ